สวัสดีนักเรียนชั้นม.4 ทุกคน วันนี้เราก็มาพบกันในรูปแบบของคลิปวิดีโอการสอนกันก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวคาบหน้าเนี่ยเราค่อยมาเจอกันตัวเป็นๆ โอเคไหม เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องของตรรกศาสตร์ โดยตรรกศาสตร์เนี่ยจะเป็นวิชาที่ว่าด้วยเรื่องของการให้เหตุผล เป็นการศึกษาเกี่ยวกับทฤษฎีหลักการ การอ้างเหตุผลใช้พิสูจน์ทฤษฎีทางคณิตศาสตร์ต่างๆ ทีนี้ครูมีตารางมาให้ดู เดี๋ยวเราไปดูตารางนี้พร้อมๆกัน ตารางนี้ก็จะมีประโยคข้อความ เรามาดูกันที่ประโยคหรือข้อความแรกกัน เขาบอกว่า 2 เป็นจำนวนเฉพาะ ประโยคนี้เป็นอะไร เป็นประโยคบอกเล่า เป็นประโยคคำถาม หรือเป็นประโยคปฏิเสธ 2 เป็นจำนวนเฉพาะ เป็นประโยคบอกเล่า ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นประโยคบอกเล่า เราก็มาดูประโยคนี้ว่ามันสามารถหาค่าความจริงได้ไหม แล้วมันมีค่าความจริงเป็นจริงหรือเป็นเท็จ2เป็นจำนวนเฉพาะ เป็นจริงหรือเป็นเท็จ เป็นจริงใช่ไหม เพราะว่า2เนี่ยมันเป็นจำนวนเฉพาะ ประโยคต่อมา 1 เป็นจำนวนคู่ ประโยคนี้ลักษณะประโยคเป็นอะไร ประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถาม เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันใช่ไหม ทีนี้เราก็มาดูว่าเราสามารถหาค่าความจริงของประโยคนี้ได้ไหมค่าความจริงของประโยคนี้เป็นเท็จ เพราะว่าอะไร 1 เป็นจำนวนคู่จริงไหม ไม่จริง เพราะว่าอะไร 1 มันเป็นจำนวนคี่นั่นเอง ประโยคต่อมา 4 บวก 5 เท่ากับ 9 4 บวก 5 เท่ากับ 9 เนี่ยเป็นประโยคอะไร เป็นประโยคบอกเล่าเหมือนกันใช่ไหม ทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นประโยคบอกเล่า เราก็มาดูว่าค่าความจริงของประโยคเนี่ยเป็นจริงหรือเป็นเท็จ 4 บวก 5 เท่ากับ 9 จริงไหม จริง ฉะนั้นประโยคนี้ก็เป็นจริงนั่นเอง ประโยคต่อมา วันนี้เป็นวันอะไร วันนี้เป็นวันอะไรเนี่ยเป็นประโยคอะไรครับ บอกเล่าคำถามปฏิเสธ เป็นคำถามใช่ไหม เพราะถามว่าวันนี้เป็นวันอะไร ทีนี้เรามาดูว่ามันหาค่าความจริงได้ไหม ประโยคคำถาม มันหาค่าความจริงไม่ได้ใช่ไหม ทีนี้เราก็ไม่ต้องใส่อะไรไป ประโยคต่อมา ว้าวสวยจัง ว้าวสวยจังนี่เป็นอะไร ประโยคอะไรครับ ว้าวสวยจังเนี่ยเป็นคำอุทานใช่ไหม คำอุทานก็หาค่าความจริงไม่ได้เหมือนกันทีนี้เราก็มาดูประโยคต่อมา หยุดเดี๋ยวนี้นะเขาบอกว่าหยุดเดี๋ยวนี้นะ เป็นประโยคอะไรครับ เป็นประโยคคำสั่ง ประโยคคำสั่งเนี่ยก็ไม่สามารถหาค่าความจริงของประโยคได้เหมือนกัน ทีนี้ประโยคต่อมา กรุณาปิดไฟทุกครั้งก่อนออกจากห้อง กรุณาปิดไฟทุกครั้งก่อนออกจากห้องเนี่ยเป็นประโยคอะไร คำถามบอกเล่าปฏิเสธ หรือมีอะไรนอกเหนือจากนี้ไหม เป็นประโยคอะไร เป็นประโยคขอร้องทีนี้พอเป็นประโยคขอร้อง มันก็ไม่สามารถหาค่าความจริงของประโยคนี้ได้เหมือนกัน ฉะนั้นเราก็แดดไป ประโยคสุดท้ายวัวหายล้อมคอก วัวหายล้อมคอกเนี่ยเป็นอะไร เป็นสำนวนสุภาษิตใช่ไหม พอเป็นสำนวนสุภาษิตเราก็ไม่สามารถหาค่าความจริงของประโยคนี้ได้เหมือนกันนั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเราก็ไปดูเรื่องของประพจน์กัน เรามาดูบทนิยามของประพจน์ บทนิยามเนี่ยเขาบอกว่าประพจน์คือประโยคหรือข้อความที่อยู่ในรูปประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธ ที่สามารถบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเห็นไหมจำไว้ดีๆนะ ประพจน์ต้องสามารถบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงหรือเป็นเท็จอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้น เราก็จะเรียกประพจน์ที่มีค่าความจริงว่าประพจน์นั้นมีค่าความจริงเป็นจริง แล้วเราก็จะเรียกประพจน์ที่เป็นเท็จว่าประพจน์นั้นมีค่าความจริงเป็นเท็จ ทีนี้เราดูนิยามของประพจน์แล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูประโยคหรือข้อความที่ไม่เป็นประพจน์กันบ้างดีกว่า ที่ครูเตรียมมาให้ประโยคแรกห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มทุกชนิดเข้าห้องสมุด ประโยคนี้เป็นประโยคอะไร ประโยคคำสั่งใช่ไหม แล้วเขียนไปว่าเป็นประโยคคำสั่ง ประโยคที่2กรุณาส่งเสียงเบาๆกรุณาส่งเสียงเบาๆนะเป็นประโยคอะไรครับ เป็นประโยคขอร้อง ประโยคที่3บัตรคอนเสิร์ตใบนี้ราคาเท่าใด ประโยคนี้เป็นประโยคอะไรครับ ประโยคคำถามนั่นเอง ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำเนี่ยเป็นประโยคอะไร คล้ายๆกับที่เราเจอไปช่วงแรกๆ เป็นสุภาษิตใช่ไหม เราเขียนไปว่าเป็นสุภาษิต อุ๊ย ลืมส่งการบ้าน อุ๊ย ลืมส่งการบ้านเนี่ยเป็นอะไรครับ อุ๊ย อุ๊ย เป็น คำอุทาน คำว่าอุ๊ยมันเป็นคำอุทาน ทีนี้ประโยคเหล่านี้เนี่ยเราจะไม่นับว่ามันเป็นประพจน์เนาะ เพราะว่าคอนเซปต์ของประพจน์ก็คือจะเป็นไง ต้องเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคปฏิเสธ สามารถหาค่าความจริงได้นั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูชีตกัน หน้าที่1สำหรับนักเรียนที่เรียนผ่านคลิปวิดีโอ ชีตหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ แต่ว่านักเรียนจะยังไม่ได้เนาะ เพราะว่ายังไม่ได้มาโรงเรียนใช่ไหม แต่ว่าครูจะส่งเป็นไฟล์ไปให้ดูก่อน แล้วเดี๋ยวพอมาโรงเรียนเนี่ยค่อยมาเอาชีตจากครูเนาะ โอเค เดี๋ยวเราดูจากไฟล์ตามไปพร้อมๆกัน ตัวอย่างที่1เนี่ยเขาบอกว่า ให้พิจารณาข้อความต่อไปนี้ว่าเป็นประพจน์หรือไม่เพราะเหตุใดใช่ไหมข้อที่1ครูทำมาให้แล้วโจทย์เขาบอกว่า1ปีมี12เดือนเป็นประพจน์เพราะบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นจริงใช่ไหมทีนี้เรามาดูข้อ2ทำไปพร้อมๆกันเลย ข้อ2เนี่ยโจทย์เขาบอกว่าใครลืมกดสั่งซื้ออัลบั้มเพลง ใครลืมกดสั่งซื้ออัลบั้มเพลงเนี่ยเป็นประพจน์ไหม ไม่เป็นประพจน์ เพราะอะไรให้เหตุผลว่า ไม่เป็นประพจน์เพราะว่าเป็นประโยคคำถาม เพราะเป็น ประโยค คำถามและเป็นไงอีก และไม่สามารถหาค่าความจริงได้นั่นเอง แค่นี้มันก็ไม่เป็นประพจน์แล้ว ทีนี้เรามาดูข้อ3ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่ง ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งเนี่ยเป็นอะไร เป็นสุภาษิตใช่ไหมเหมือนที่บอกไปสุภาษิตเป็นประพจน์ไหมไม่เป็นเหมือนกัน สุภาษิตไม่เป็นประพจน์นะจำไว้ให้ดี เรามาดูประโยคที่4 2บวก3เท่ากับ3ลบ1 2บวก3เท่ากับ3ลบ1เนี่ยเป็นประพจน์ไหม ลองนึกสิ เป็นประพจน์นะข้อนี้ เพราะว่า2บวก3เท่ากับ3ลบ1เนี่ยสามารถบอกค่าความจริงได้ สามารถบอกค่าความจริงได้ว่าเป็นอะไรเป็นจริงหรือเป็นเท็จเดี๋ยวเรามาดูกัน2บวก3เท่ากับ3ลบ1จริงไหม2บวก3เท่ากับ5 3ลบ1เท่ากับ2ทีนี้5เท่ากับ2จริงไหม ไม่จริงใช่ไหมเพราะฉะนั้นประโยคนี้สามารถบอกค่าความจริงได้ว่าเป็น เท็จนั่นเองโอเคแค่นี้ตัวอย่างที่1ทีนี้พอทำตัวอย่างที่1เสร็จแล้วเราก็มาทำแบบฝึกหัดที่1เรื่องประพจน์กัน โจทย์ข้อที่1เนี่ยเขาบอกว่าจงทำเครื่องหมายเลขถูกลงในตารางเพื่อแสดงว่าประโยคหรือข้อความในแต่ละข้อต่อไปนี้เนี่ยเป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์เดี๋ยวครูช่วยทำเป็นตัวอย่างให้สัก1ข้อข้อความที่1เนี่ยเขาบอกว่าอะไร อย่ากินขนมในห้องเรียนใช่ไหมอย่ากินขนมในห้องเรียนเป็นประพจน์ไหม ไม่เป็นประพจน์ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเป็นประโยคคำสั่งทีนี้เรามาดูข้อที่ 3 โลกเป็นดาวเคราะห์ ประโยคนี้เป็นประพจน์หรือไม่เป็นประพจน์ ประโยคนี้เป็นประพจน์นะ เพราะว่ามันสามารถบอกค่าความจริงได้ใช่ไหมว่าโลกเนี่ยเป็นดาวเคราะห์จริงไหม เป็นจริงนั่นเองทีนี้เรามาดูข้อที่ 2 โจทย์เขาบอกว่าพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เนี่ยเป็นประพจน์หรือไม่ เพราะเหตุใดแสดงว่าเขาให้บอกเหตุผลด้วยใช่ไหมทีนี้ครูจะทำเป็นตัวอย่างให้ดู1ข้อ เป็นข้อ 3 แล้วกันเนาะ ข้อ 3 เนี่ยประโยคเขาบอกว่า 2x บวก3เท่ากับ8 2x บวก3เท่ากับ8 เป็นประพจน์ไหม ไม่เป็นประพจน์นะข้อนี้เราก็เขียนไปไม่เป็น เหตุผลเป็นอะไรครับ เพราะว่าไม่สามารถบอกค่าความจริงได้นั่นเอง ไม่สามารถบอกค่าความจริงได้นักเรียนจำไว้เลยนะว่าประโยคใดที่มันติดตัวแปร x ตัวแปร y พวกนี้มันจะไม่เป็นประพจน์เลยทีนี้นักเรียนก็ไปทำใบงานนี้ต่อให้เสร็จนะครับ แล้วเดี๋ยวครูก็จะนัดวันส่งอีกทีนึง โอเค วันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคาบหน้าครับ สวัสดีครับ